ดูแป้งสักกระป๋องได้ไหม
เอาได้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 
ร้านไอ้นั่นน่ะ
ได้ได้ได้
ถ้าเป็นเนื้อธรรมดาจะราคา25นะคะถ้าเป็นแป้งดับเบิล6979
ไป
กำไรใช่ไหม
ร้านขายมีดโคกตูมก็แต่ก่อนอยู่ตรงไหน
ไม่น่าจะมา
เปล่าที่ตามร้านอ่ะ
อันนี้ที่ให้
ตัว57 100จ้ะ
เปิดดูได้
รวมปนทุกอย่าง
เอาไว้ใส่เล่นนะดีเอาเลย
ไวยพรทำยังไง
เปิดฝาดูเลยแม่ยกฝาดูเลย
อ่ะเลือกเอาเลยจ้ะ อันนั้นเป็นกำไรเหมือนที่หนูใส่เนี่ย เหมือนกันแต่ไม่ดำนะแม่นะ250ใส่ตลอดไปเลย ไม่ต้องไปถอดเข้าถอดออก
49 บาท
ต้องซื้อเลยนี้ลองดูเลยดูได้ไม่เป็นไรพี่เอง
มาขายเหรอวงเล็บอะ คนใส่
ไม่รู้ว่ามันติดมา สั่งแล้วมันเลย อันนี้น่ารักไหม
คู่ไหนก็ได้ ได้
อันนี้เป็น
ใช่ถูกต้อง
เลยครับเลือกกันเลยนะครับ ทุกอย่าง10 บาท20 บาทครับสินค้าเรามีกันมากมายนะครับนะ
เลือกเลยจ้า
รีบเร่งกันเลยไว้พี่น้องนะครับนะ มาหยิบจับเลือกหาสินค้าราคาถูกกันได้นะครับนะทุกอย่าง
ตัว 49 บาทเสื้อใหม่เลย
10 บาท10 บาท10 บาทเลือกกันเลย
จ้ะเลือกเลย
เอาจับเอามือลูกหนุนเอามือหลานประสานเอามือแฟนครับนะควงแขนเดินแอนหน้านี้ไปเลยครับนะทุกอย่าง10 บาท10 บาทครับอย่างก็10 บาท10 บาทน้องนะ เลือกเอาเลยครับนะไม่ว่าจะเป็นด้าน เครื่องใช้ในครัวเรือนครับของใช้จิปาถะนะครับนะหรือว่าจะเป็นด้าน อุปกรณ์เครื่องเขียนเครื่องเรียนคุณน้องคุณหนูนะครับนะหรือว่าจะเป็นด้าน gift shop นะครับแล้วก็ขายกันแค่10 บาท20 บาทนะครับทุกอย่าง10 บาท20 บาทนะครับเลือกดูกันเลยนะครับนะ10 ปากว่ายังไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นยังไม่เท่ามือทำนะครับนะ มาแวะชมกันก่อนนะครับนะ วันนี้เลือกกันเลยนะครับสินค้าราคาถูกสุดประหยัดทุกอย่าง10 บาท20 บาทยังก็10 บาท20 บาทเลือกกันเลยน้อง เอามาถึงกันแล้วก็เลือกกันเลยครับมาถึงเลือกกันเลยนะครับนะสินค้าราคาถูกสุดประหยัดครับนะทุกอย่าง10 บาท20 บาททุกรายการทุกชุดทุกอันเลือกเอาเลยครับ10 บาท20 บาทแค่นั้นนะครับนะกระแสน้ำไม่ปล่อยท่าเวลาไม่ปล่อยใครฉันใดก็ฉันนั้นนะครับรีบเล่นกันเลยไวนะครับนะ
สวัสดีครับป้า ลุงแกไลฟ์สดอยู่เนี่ย
มาก่อนเลือกก่อนนะครับมาก่อนเลือกก่อนไม่มีผ่อนไม่มีดาวเงินสดเด้อแม่ที่บอกให้10
อะไรไหมครับ
บาท20 บาทเร็วๆเขาเลือกเอาเลยครับพี่น้อง
ลุงเขาไลฟ์อยู่ เอาสีอะไรครับป้าแกะได้เอาสีอะไร
สีชมพู
มาชมพูมีผมแกะให้
มีสีชมพูที่แก่แล้วไม่ใช่เหรอ
ป้า ข้างหน้าก็ชมพูอะครับป้ายกไหมผมข้างหน้าข้างหน้าอันสองอะ
สักฝักนึงก็ได้อย่ากินเยอะ
ชมพู
แพ็คเท่าไหร่เนี่ย
เลือกดูกันเลยครับเลือกดูกันเลยนะครับหรือว่า
คู่ละ 999ครับ
อืม
จะเป็นด้านนู้น
คู่นึงแล้วเหรอ
ครับคู่หนึ่ง
เครื่องประดับประดานะครับรักสวยรักงามนะครับวันนี้มีเงิน10 บาท20 บาทก็เสริมแต่งกันได้นะครับนะไก่งามก็ขนคนงามก็แต่งพี่น้องนะครับนะ
ไม่ค่อยได้มาเลยเนาะ ไม่ค่อยเห็นเลย
ค่าเรียนต้องไปจ่ายแทนนะครับนะ
มาแต่ออก
วันนี้มีเงิน10
ไปทางโน้น
บาท
อ๋อ
ไม่ได้
20 บาท
ไม่ได้มา
มาทาง
ไม่ได้
ทางนี้
ก็เสริมแต่งกันได้เลือกกันเลยนะ
มาทางนี้
ไปดูทางต้นไม้ทางโน้นน่ะเนาะ
ครับนะ หรือว่าจะเป็นด้าน
<chuckles>
เครื่องใช้เครื่องทำครัวเรือนนะครับนะ นี่ทำครัวเรือนก็เล่มละ10 บาท20 บาทแค่นั้นเองนะพี่น้องนะ
ป้าซื้อของลุงถ่ายไลฟ์
หรือว่าจะเป็นด้าน
ไลฟ์สดไลฟ์สด
กระปุกกระป๋อง
ไลฟ์สด
ไ
ตะกร้าตะแกรง
ของหนูไปเปิด
ลฟ์สด
นะครับแปรงซักผ้าถ้วยโถ
ร้านเหรอ
อา <chuckles>
โอชามนะครับของใช้จิปาถะ
ไปดู
ไปเข้าโทรทัศน์
ทั่วไปนะครับเราขายกันแค่10 บาท20
อ๋อ
บาทแค่นั้นนะครับนะหยิบจับสัมผัสเลือกกันเลยนะครับ
เอาไปไลฟ์เปิดร้าน
เลือกพอแล้วบอกพนักงาน
ขอบคุณนะ
ครับครับครับที่โคก
ใส่ถุงกันเลยนะครับนะ
ไลฟ์เปิด
ตูม
รีบเล่น
ร้าน
นะครับที่
กันเลยไวนะ
ร้านเปิด
โคกตูม
ครับนะ
ร้าน
สินค้าบางตัวก็
สินค้าราคาไม่แพงครับมาอุดหนุนได้นะครับมาอุดหนุน
มีจำนวนจำกัดนะครับพวกเรา
ครับ
ได้
ไปเหมามาจาก
เอาไป
มาอุดหนุน
ครับ
ไลฟ์เปิด
โรงงานกันนะ
ได้เลย
ร้าน
ครับนะ
เออ
มีจำนวนจำกัดนะครับ
เป็นตัวอย่าง
จ้ะ
รีบเล่นกันเลยไวเลย
ที่ตลาดสด
ต้องเสียภาษีให้หนูแล้วนะ
10 บาท 20 บาทแค่นั้นนะครับนะ
<chuckles> อา
เป็นไงทำไรเราไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ได้ทำป้าเขาเช่า
ไม่ได้ทำแล้วก็
เช่าพอดีแล้วครับ
ใช่
เราก็พักผ่อนบ้างเนอะ
ๆครับก็
อะไร
พอ
ไหมคะ
ทำไม่ได้เราอย่าไปทำมันเหนื่อย
ผ้านิ่มนะป้า
แต่ก็เช่าดีกว่า
หนูใช้เนี่ยยี่ห้อเนี้ย
นิ่มนิ่มนิ่ม
หนูใช้ยี่ห้ออื่นไม่โอเค
ยี่ห้อนี้นิ่มดี
ไม่มีฝุ่น
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับนะมาถึงกันแล้วก็หยิบจับสัมผัสเลือก
พอเราเกษียณแล้วเราก็ไม่ได้ทำ
โอ้
กันดูเลย
อะไรแล้ว
บำนาญก็พอ
นะครับนะซื้อก็ขอบคุณอุดหนุนก็ขอบใจพี่น้องนะ
ใช่
ครับเอาบำนาญพอกินพอใช้พอแล้ว
10 ปากว่ายังไม่เท่าตาเห็น 10ตาเห็นยังไม่
ๆใช่
ไม่ต้องเอาเยอะละ
เท่ามือคำกันเลยพี่น้องนะ
อือฮึ
มาพิสูจน์ด้วยสายตาพี่น้องกันเองนะครับนะ
แค่อยู่กันตายาย
สินค้าเราถูกกันจริงๆนะครับนะ และพี่น้องจะรู้ว่าโอ้มันขายได้ยังไง 10 บาท 20 บาทเข้ามาดู
เอาไปฝาก พวกเปรี้ยว
เปรี้ยว
กันก่อนนะครับนะทุกอย่าง10 บาท20 บาทแค่นั้นเองนะครับพี่น้องนะเลือกเอาเลยนะครับเอากี่ชิ้นกี่อันก็ได้พี่น้องนะ
กินเช้าก็ร้านเดียวกัน กินเช้าก็ร้านเดียวกัน
ขายด้วยเหรอ
จับดูกันก่อน
ขายด้วยครับ
นึกว่าขายเฉพาะอันนี้
นะครับจับดูนะครับนะ
อันนี้ด้วยของผม
ไม่ถูกจริงไม่ต้องซื้อพี่น้องนะ
เพราะหน้าหนาวขายดี
ราคาแค่ 10 บาท 20 บาทแค่นั้นนะครับนะ
ใส่ไปทำงานทำอะไรกันล่ะ
วันนี้มีเงิน 10 บาท20 บาทท่านก็จะได้
อากาศเป็นเย็นไง
ของติดไม้ติดมือกลับบ้านกันนะ
อยู่บ้าน
3คู่ 50 ป่ะ
ครับนะรีบเร่งกันเลยไวนะครับนะกระแสน้ำไม่ปล่อยท่าเวลาไม่ปล่อยใครฉันใดก็ฉันนั้นนะครับนะทุกอย่าง 10 บาท20 บาท
3คู่ 50ปนกันได้ครับปนกันได้ทุกอย่างเลย
วันนี้วันอังคารนะครับที่ตลาดนัด
อยู่บ้านไม่ได้ใส่อะเพราะไม่ได้ทำงาน ถ้าทำงานเราจะซื้อยกโหลเลย
ยกโหลจะถูก โหลละ50จะถูกกว่ากัน ได้ บางคนก็ไม่ได้ขาย
เอานะครับนะมากันเลยครับมากันเลยครับจับมือลูกจุดมือหลานประสานมือแฟนครับควงแขนเดินแอบมาด้านนี้กันเลยนะครับนะไม่ต้องซื้อตั๋วนะครับเดินในกันเลยครับนะมาถึงแล้วก็หยิบจับเลือกดูกันนะครับนะว่าสินค้าเราถูกจริงหรือเปล่านะครับนะ10
อืม จ้าจ้า ค่ะ
บาท20 บาทเอามุมด้านโน้นเลือกเอาเลยนะครับนะกระปุกกระป๋องตะกร้าตะแกรงนะครับนะเลือกเอาเลยนะครับที่ถังกะละมังครับอย่างละ10 บาท20 บาทแค่นั้นเองนะครับพี่น้องนะ ด้านนี้ก็เป็นเครื่องประดับประดารักสวยรักงามนะครับหรือว่าจะเป็นด้านอุปกรณ์เครื่องเขียนนักเรียนคุณน้องคุณหนูนะครับก็ชุดละ10 บาท20 บาทถัดไปก็จะเป็นด้านประเภทครัวเรือนนะครับทำครัวเรือนนะครับนะของใช้จิปาถะทั่วไปก็อย่างละ10 บาท20 บาทแค่นั้นนะพี่น้องเลือกกันเลยรีบเร่งกันเร็วไวนะครับนะเลือกก่อนได้ก่อนเลือกก่อนได้ก่อนเร็วๆเข้าทุกอย่าง10 บาท20 บาท
ขอลาเอวกลม ไม่สนกลัวโดนลูกปืนยาวบ้าย
มีเครื่องเสียงด้วย
คนโสดมีบอคนโสดส่งเสียง
ปากว่ายังไม่เท่าตาเห็นพี่น้องนะสิ่งตาเห็นยังไม่เท่ามือคำนะครับนะ มาลูบมาคำมาจับมาจับให้ดีใจที่เนี่ย ยางมาด้านนี้ครับเดินมาด้านนี้กันเลยมาเบิ่งว่าสินค้า10 บาท20 บาทนี่มีอีหยังแน่แล้วท่านจะร้องว่าโอ้มันขายถูกอีหลีตัวนี้จะหน่อยมูซื้อเพื่อสิบ่ได้น้ำมูเด้อเฝ้ามาเอาเฝ้ามาเอาพี่น้องรีบเร่งเร็วไวเขาครับ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะครับบางตัวนะครับเพราะว่าเราเหมามาจากโรงงานนะครับนะเราขายกันแบบทุกเศรษฐกิจนะครับนะไม่ว่าสินค้าจะขึ้นยังไงน้ำมันจะแพงยังไงเราไม่สนครับเราขายถูกอย่างเดียวทุกอย่าง10 บาท20 บาทรีบเร่งกันเร็วไวครับมาก่อนเลือกก่อน
ครับทิ้งแค่นี้นะครับ
มาก่อนเลือกก่อนไม่มีผ่อนไม่มีดาวเงินสดเด้อสิบอกให้
อันนี้ ทุกอย่าง10 บาทนะครับร้านนี้เรา
เอามาแล้วมาแล้วก็เดินในกันเลยครับเดินในกันเลยจับดูกันเลยนะครับนะจับดูกันเลยนะครับนะไม่ต้องรีบร้อนนะพี่น้องไม่ต้องรีบร้อนกันเลยนะครับนะใจเย็นๆนะครับนะเลือกกันช้าๆนะครับสินค้าเรามีกันเยอะนะครับบางท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับนะก็สอบถามพนักงานเราก็ได้นะครับนะ
ขายเป็นประจำนะครับ
สินค้าเรามี
สำหรับแค่นี้
มากมายจนกว่าที่จะบรรยายกันไม่หมดเลยนะครับพี่น้องนะมาพิสูจน์ด้วยสายตาพี่น้องกันเองนะครับ
คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ